แล้วพวกนี้เขาโทรไปห้าตลอด เหี่ยวคนเต็มเมืองอยู่ด้วย
ของศูนย์บริหารจัดการ GPS นะคะสำหรับ ที่ของกรมการขนส่งทางบกเองได้จัดส่งมาเพื่อให้ใช้เป็นศูนย์ที่เคลื่อนที่ได้นะคะในกรณีของการตรวจจับความเร็วของรถโดยสารสาธารณะและรถบรรทุกสาธารณะและรถทุกคันนะคะรถสาธารณะทุกคันที่ติดตั้ง GPS นะคะซึ่ง ในรายละเอียดเนี่ยณเวลานี้ก็จะเห็นว่าภาพณเวลานี้คือจุดที่สถานีขนส่งผู้โดยสารสถานีแห่งที่ 3 แห่งนี้นะคะก็จะเห็นว่าลักษณะของการจอดนะคะตรงนี้ก็คือ รถจอดอยู่ไม่ได้วิ่งนะคะแต่ลักษณะของการถ้ารถที่มีลักษณะของการวิ่งนะคะจะปรากฏวิ่งอยู่และมีความเร็วเกินกำหนดจะปรากฏสัญลักษณ์เป็นสีแดงนะคะในรายละเอียดนี้นะคะก็ตรงนี้ก็เป็น ในเรื่องของนวัตกรรมแห่งหนึ่งของ
เนี่ย
อ๋อ นี่สมมติถ้าเจอเนาะ
มันจะช้าหน่อยนะครับ มันไม่ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
ที่นี่ Wi-Fi มันจะช้า
นี่รถหมายเลขนี้
เนี่ย
ดูรายละเอียดกระทำความผิด คือจุดในช่วง
คือจะมีรถทั้งหมดที่เกินเท่าไหร่
มันอาจจะแซงเกินสัก2 นาที
ในตัวนี้เนี่ย เราไม่ได้ดูถึงว่า 3 เดือนเพื่อจะดูว่า